เมื่อวานผมเจอหนังสือผีนี่ตก ผมก็หยิบมานะฮะ มันตกอยู่ในถังขยะ ผมไม่รู้เป็นหนังสืออะไรหยิบมา ปิดหนังสือไว้ กลับบ้านมาดูอีกทีแล้ว หนังสือเปิดเองอ่ะ แบบ เนี่ยฮะแบบไม่อะไร เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกันนะตั้งกล้องไว้ เปิดเองแล้ว เปิดเองเลยเนี่ย อ๋อ ของลักษณะเดี๋ยว เดี๋ยวไปอีกทีนึงไปเองแล้วไม่น่าเชื่อ เอาไปอีกทีนึงหันมานี่แล้ว มันหันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มันไปแล้วมันอยู่นั่นนะ เดี๋ยวมาอยู่มันมานี่แล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อมาอยู่นั่นแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหายไปแล้ว แต่มันหายแน่เลยหายไปแล้วจริงๆด้วย